สัมผัสเสน่ห์มรดกโลก แหล่งท่องเที่ยวห้ามพลาดในหลวงพระบาง เมืองหลวงพระบาง อดีตราชธานีเก่าแก่ของลาว ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ด้วยความงดงามทางธรรมชาติ วัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมที่ยังคงได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ทำให้เมืองเล็กๆ แห่งนี้เต็มไปด้วยเสน่ห์น่าค้นหา ที่นักเดินทางจากทั่วโลกต่างหลงใหล บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนหลวงพระบางครับ 1. วัดเชียงทอง วัดเชียงทองหรือที่ชาวลาวเรียกกันว่า วัดศรีมงคล เป็นวัดที่เก่าแก่และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุดแห่งหนึ่งในหลวงพระบาง สร้างขึ้นตั้งแต่ปี ค.ศ. 1560 โดยสมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช จุดเด่นของวัดคือสถาปัตยกรรมที่งดงามวิจิตรบรรจงตามแบบฉบับศิลปะล้านช้างแท้ๆ โดยเฉพาะ สิม หรือโบสถ์ที่มีหลังคาซ้อนกันหลายชั้น โค้งลงจรดพื้น ดูสง่างามอ่อนช้อย ภายในประดับด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนัง เล่าเรื่องราวพุทธประวัติ และวรรณคดีพื้นบ้านครับ นอกจากนี้ยังมีโรงราชรถ ซึ่งเป็นที่เก็บราชรถที่เคยใช้ในงานพระศพของเจ้ามหาชีวิตครับ 2. พระราชวังหลวงพระบาง พระราชวังหลวงสร้างขึ้นในปี ค.ศ. 1904 โดยฝรั่งเศส เพื่อเป็นที่ประทับของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ ปัจจุบันถูกดัดแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ ภายในจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ของกษัตริย์และราชวงศ์ลาว รวมถึงเครื่องราชอิสริยาภรณ์และศิลปวัตถุล้ำค่าต่างๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของราชอาณาจักรลาว สถาปัตยกรรมของพระราชวังเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบลาวและแบบฝรั่งเศสได้อย่างลงตัว จุดเด่นอีกอย่างคือหอพระบาง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบาง พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวลาวครับ 3. น้ำตกตาดกวางชี หากคุณเป็นสายธรรมชาติ ห้ามพลาดการเดินทางไปเที่ยวน้ำตกตาดกวางชีครับ น้ำตกแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของน้ำสีฟ้าอมเขียวมรกตใสสะอาด ที่ไหลหลดหลั่นลงมาตามชั้นหินปูน ท่ามกลางป่าไม้เขียวชอุ่ม น้ำตกตาดกวางสีประกอบด้วยน้ำตกหลายชั้น แต่ละชั้นมีแอ่งน้ำให้คุณลงเล่นน้ำคลายร้อนได้อย่างสบายใจ นอกจากนี้ยังมีศูนย์อนุรักษ์หมี ซึ่งเป็นแหล่งพักพิงของหมีควายที่ได้รับการช่วยเหลือมาครับ 4. ตักบาตรข้าวเหนียว กิจกรรมยามเช้าอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวหลวงพระบางที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสด้วยตนเองในบรรยากาศที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ ทุกเช้าตั้งแต่เวลาประมาณ 5 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์และสามเณรจากวัดต่างๆ จะออกมาเดินบิณฑบาตเป็นแถวยาวไปตามถนนสายหลัก นักท่องเที่ยวสามารถเข้าร่วมพิธีโดยการซื้อข้าวเหนียวและอาหารอื่นๆ ไปร่วมใส่บาตร การแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยเป็นสิ่งสำคัญในการเข้าร่วมพิธีนี้ครับ 5. ตลาดมืด ยามค่ำคืน ถนนคนเดินใจกลางเมืองจะกลายเป็นตลาดมืดที่คึกคักไปด้วยร้านค้ามากมายที่มาตั้งแผงขายของ ตั้งแต่ของที่ระลึก งานฝีมือท้องถิ่น เสื้อผ้า ของใช้ ไปจนถึงอาหารพื้นเมืองต่างๆ ที่นี่เป็นแหล่งรวมของฝากชั้นดีที่คุณสามารถเลือกซื้อได้ในราคาเป็นกันเองครับ นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารริมทางที่ให้คุณได้ลิ้มลองรสชาติอาหารลาวแท้ๆ เช่น ไส้อั่วลาว แหนมปิ้ง และข้าวเปียกเส้นครับ นอกจากสถานที่ที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว หลวงพระบางยังมีวัดวาอารามอีกมากมายให้เยี่ยมชม รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ เช่น พระธาตุพูสี ที่คุณสามารถขึ้นไปชมวิวเมืองได้แบบพาโนรามา หรือการล่องเรือชมแม่น้ำโขงในยามเที่ยงคืน เพื่อชมความงามของพระอาทิตย์ตกดิน หลวงพระบางจึงเป็นเมืองที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย ที่ต้องการสัมผัสความงามทางธรรมชาติและวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ในบรรยากาศที่เงียบสงบและเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ครับ คุณเคยไปเที่ยวหลวงพระบางมาแล้วหรือยังครับ สถานที่ไหนที่คุณประทับใจมากที่สุดครับ?